ยืนยันจริงๆนะครับว่าเราเนี่ยเคยได้ทำการตกลงกันอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อประมาณ 2-3 ปีหลังจากการประกวด เพราะว่ามันไม่แฟร์ต่อการที่เขามาทำข่าวเราก็เชิญมาทำข่าวด้วยดีอย่างเงี้ยเราก็ดูแลอย่างดีแล้วเมื่อกลับไปก็เอาไปตำหนิติเตียนในเรื่องที่มันไม่ค่อยได้เป็นความจริงเท่าไหร่เราก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วมาเกิดการขัดแย้งนะครับผ่านไป2ปีขึ้นปีที่3เราก็ทำสัญญาร่วมกันว่าต่างคนต่างจะไม่พูดถึงกันดีกว่าเพราะว่าเราถือว่าสื่อมวลชนทุกๆคนเนี่ยมันก็มีจิตวิญญาณความเป็นสื่อมวลชนแต่ถ้าสื่อมวลชน ที่จัดขึ้นมาเพื่อประโยชน์บางอย่างแล้วก็เพื่อจะเป็นมหาอำนาจทางธุรกิจนางงามเนี่ยเราคิดว่าเขา take side เกินไปแล้วเขาก็ไม่ได้ยืนอยู่กึ่งกลางคำว่าเป็นสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะพูดอะไร คนอื่นก็ดูแย่แล้วพูดอะไรตัวเขาก็ดูดีเขาก็ไม่ผิดครับแต่ว่าก็ให้เขาพูดเฉพาะเรื่องของเขา
ค่ะ
แล้วเรื่องของคนอื่นแต่อย่าพูดเรื่องของเรา
การของเขา
เราได้ตกลงกันมาแล้วแล้วเขาก็ได้ขอโทษเรามาแล้ว
ค่ะ
ผ่านอีเมลผมยังเก็บอีเมลไว้ชื่อคุณภาวีได้ส่งอีเมล direct มาหาผมขอโทษทุกอย่างแล้วอยากจะกลับมาร่วมงานใหม่แต่ผมอ่านอีเมลแต่ผมไม่ได้ตอบเพราะการตัดสินใจของผมทุกครั้งเป็นการตัดสินใจที่
ค่ะ
ไตร่ตรองแล้วและจะไม่มีการกลับไปทำแบบนั้นอีกเพราะ
แต่การที่เขาแบบว่าได้ตอบโต้ขอโทษของเรานี่คือเขาก็บล็อกไทยเราไปเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เห็นเป็นไรเลยครับมันมี เขาไม่ได้เป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับพวกพี่ๆทุกคนพวกเว็บไซต์ต่างๆทั่วโลกนะครับเป็นมหาอำนาจร่วมกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ดูเว็บนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกผมว่าบางทีเราก็สบายตาด้วยแล้วก็สบายใจด้วยเอาจริงๆครับ เขาเป็นใครเหรอครับเขาต้องมานั่งตั้งกำหนดว่าอันนี้ minor อันนี้ major นะครับ pageant แล้วสิ่งที่เขาใส่เอาไว้ผมถามจริงนะครับว่าคนทั้งโลกเขาจะคิดว่าอะไรเขารู้นะครับว่าอยู่ทำอะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนในโลกผมว่าทุกคนก็มีความคิดอ่ะทุกคนก็มีสมองเป็นของตนเองก็สามารถพิจารณาได้ว่าสิ่งที่พูดต้องการอะไรอย่างเมื่อวานเนี่ย ผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ปี๊ดไปถึงจุดนั้นหรอกนะแต่เมื่อเข้าไปดูปั๊บเขาแคปรูปการแถลงข่าวของเราเนี่ยโดยเลือกแคปรูปจากหน้าจอไม่ได้เซฟรูป การแคปรูปจากหน้าจอขณะที่เขาดูอยู่ซึ่งโทรศัพท์เขายี่ห้ออะไรผมก็ไม่ทราบสภาพโทรศัพท์เป็นไงผมก็ไม่รู้
อ่าเลิศ
นะฮะเพราะว่าจออาจจะมัวเพราะผมเห็นภาพแต่มัวแล้วจออาจจะไม่นิ่งนะอาจจะมือสั่นเพราะว่าคิดอะไรเยอะแยะอยู่ในใจนะฮะอาจจะแบบมือไม้สั่นก็อาจจะเป็น vibrate นิดนึงภาพสั่นภาพเบลอและแคปในแนวนอนตั้งใจหรือเปล่าครับไม่ได้แคปแนวตั้งสงสารนางงามบ้างแนวนอนก็ต้องอ้วนถูกไหมฮะมีใครก็ถ่ายรูปแนวนอนก็มีหลายรูปเป็นแบบนี้และเลือกรูปที่
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าจุดไฟให้กับพวกเขาได้ดีประมาณ4รูปวางไว้ข้างหน้า
ไม่สวย
เจตนาเขามาโจมตี
แล้วที่เหลือก็อยู่ด้านหลังทั้งหมดใช่ไหมฮะรูปที่เหลือ
อ่า
นะครับแต่รูปที่แคปมาแล้วเยินก็คือแปะหน้าโพสต์ทั้งหมด
อืม
4 5 แล้วบวกอีกมากมายหลายรูปคำพูดเหมือนประชาสัมพันธ์ว่าได้เริ่มการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแต่คำภาษาอังกฤษต่อท้าย what you think 10 to 10 10 คะแนนคุณจะให้กันสักเท่าไหร่ดี
อ่าเขาให้1.0
นี่แหละครับนี่คือ เจ้าพ่อเจ้าแม่บูลลี่ของโลกครับ
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะในเมื่อล้ำเขตอนาธิปไตยของพวกเราชาวมิสแกรนด์เราก็ต้องบอกว่าสัญญาเราเคยมีเพราะฉะนั้นต้องหยุดและต้อง
ค่ะ
delete ทันทีถ้าไม่ delete ก็ legal ก็คือฝ่ายกฎหมายดูแล
แต่เขาดูเหมือนงงๆนะคะว่ามี
พี่ณวัฒน์อย่างนี้เราเป็น
เหมือน
กังวลไหมว่าแบบ
ไม่กังวล
ฐานแฟนคลับฟิลิปปินส์เขา
อ๋อไม่กังวลครับตอนนี้เนี่ยคนฟิลิปปินส์ inbox มาเต็มไปหมดเลยขอโทษแทนมิสเตอร์โซโลจี
โอ้
so sorry มิสเตอร์โซโลจีที่แบบมา disturb อยู่ขนาดนี้แล้วผมก็
ครับ
Instagram ไปผมก็ story ไปตอนนี้คนฟิลิปปินส์กำลัง unfollow มิสเตอร์โซโลจีขึ้นอยู่ใน Instagram ผมชัดเจนนะฮะว่าเขาจะ support เราแล้วเอาธงชาติขึ้น
อ่า
นะครับเดี๋ยวจะดูให้นะฮะว่ามีไหมยังอยู่
แล้วอย่างมันจะมีผลต่อตัวนางงามไหมคะ
ซาแมนต้าไหมคะ
ไม่มีผลนะมิสแกรนด์นี่เป็นนางงามอะไรที่ปกติอยู่แล้วก็คือเราก็จะทำหน้าที่ของเราตามปกตินะเราไม่ได้แบบเอ้ยไปแบบคิดอะไรมากมายนะฮะเราไม่ได้คิดอะไรมากมาย
เขามีแบบมากันมาพูดคุยไหมคะ
ตัวนางงามเขาเครียดไหมคะ
อะไรนะฮะเครียด
ตัวนางงามเขาเครียด
นางงามเมื่อคืนรู้สึกจะเครียดนิดหน่อยนะฮะเพราะเห็นเขาโพสต์อยู่นะฮะเห็นเขาโพสต์อยู่แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ
ครับ อืม
ทุกอย่างมันมีเหตุและมันมีผล
ครับ
เราจะปล่อยให้คนสร้างเหตุแล้วก็ปล่อยไปแบบนี้เหตุมันก็จะกลับมาเรื่อยๆผมเชื่อว่าเขาคงจะป่วนไปเรื่อยๆจนถึง final เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ยังป่วนไปเพราะฉะนั้นแบบนี้เราสบายใจกว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องคุยกับคนที่แบบ
Final ครับ
attitude ไม่ดีอ่ะ
อืม
ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวเขาว่าเอานะฮะก็คือ attitude ไม่ดีนะฮะแล้วก็ไม่มีความยุติธรรมและผมรู้ว่าเขาต้องการอะไร
อ่า
เขาต้องการที่จะแบบ look down เวทีเขาไม่แฟร์ฮะเขาต้องมาดูหน้างานหรือถ้าเขาอยากมาจริงๆเขาต้องลงทุนเองนะครับ
อ่า
ไม่มี budget ให้พวกคุณแล้วนะฮะ
อืมเราพอจะทราบเหตุผลไหมคะทำไมถึงเขา anti แล้วก็ไม่แบบเยอะขนาดนี้
แหมทุกคนคงทราบอะครับ
แหม
ก็เราก็เป็นประเทศหนึ่งในเอเชียที่เป็นเจ้าของเวทีระดับ international เขาก็มีเวทีของเขา
อ่าครับ
นะฮะซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าใครจะดีกว่าใครก็แล้วแต่นะฮะรักใครชอบใครก็ไปดูครับแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองด้วยการเหยียบย่ำคนอื่น
อ่า
ครับ
กระทบลูกค้าไหมครับ
อันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะคะคำเมื่อกี้
กระทบลูกค้าไหมครับ กระทบลูกค้าไหม
ไม่กระทบลูกค้าครับลูกค้าชอบครับความที่เรารักชาติและรักแบรนด์ของเราเนี่ยชัดเจนมาก
ครับ
เพราะว่าเรื่องอะไรฮะเราจะปล่อยให้ความพยายามของเราไปอยู่ใต้คำพูดที่ไม่มีเหตุผลของคนแบบนั้น
ครับ
ชัดเจนนะฮะเพราะว่าผมชัดเจนมาก เขาถึงขนาดเคยขู่ฆ่าผมนะฮะ
Oh my god
ขนาดนั้นเลย
จริงครับส่ง inbox มาเคยถูกฆ่าขู่ฆ่าว่าสมัยที่ผมไปดูบินีบินี่
ครับ
มาดามเซล่าเชิญไปเขาบอกว่ามาเมื่อไหร่เขาจะยิงผมที่ airport
อืม
จะดักลุมสกรรมผมที่ airport
ขนาดนั้นเลย
ผมก็เลยโพสต์ว่าผมถึง flight เที่ยวบินเท่าไหร่
อ่า
เวลากี่โมง ผมก็ปลอดภัยยืนอยู่ตรงนี้ อย่าไปเชื่ออะไรเยอะครับ
ก็คือส่งมาใน
บางประเทศ บางประเทศ
ตัวบังคู
บางประเทศนะครับ บางประเทศ
ครับ
ชอบพูดแต่ไม่เคยทำ
อ่าพูดเป็น
ประเทศไหนนะ
ไม่ใช่ไหน
พี่นายที่ส่งมาขู่ฆ่านี่คือในนามของเพจหรือตัวบุคคล
มัน
ในนามของไอ้นี่ครับก็เป็นแฟนคลับนางงาม แต่อย่าไปสนใจเลยครับ เพราะว่ากฎหมายของ ประเทศบางประเทศเขาเอื้อต่อคนประเทศเขาเราก็อย่าไปเสียเวลาวุ่นวายกับเขา ไม่ฉะนั้นมิสเตอร์แกรนก็คงไม่ไปเกิดอยู่แถวนั้นมั้งครับ
อ่า
เออ
นะฮะถ้าไม่ชอบแกรนแล้วเอามิสเตอร์แกรนไปทำไมฮะ
เออ
แต่ผมไม่เอาหรอกนะครับ ถ้าจะจัดเมื่อไหร่ผมก็มี แต่ว่าผมไม่จัดหรอกครับ ผมให้เขาเล่นสนุกสนุกไปวันๆ
พี่ณวัฒน์อยากฝากอะไรเป็นภาษาอังกฤษไหม
โอ้ยไม่อยากจะฝากอะไรแล้ว Thank you so much for your stop and delete our photos, our message from MGI. Thank you so much for your kind corporate Missosology not anymore, okay?